ป้องกันอาชญากรรมระดับตำบลนะครับ ประจำปีพุทธศักราช 2564 นะครับเรียนเชิญนะครับท่าน พันตำรวจเอกกิติพงษ์พันธ์ศรีนะครับ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านค่ายนะครับ ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีนะครับเรียนเชิญครับ
ประกอบด้วยตำบลหนองละลอก ตำบลหนองตะพาน ตำบลบ้านค่าย ตำบลตาขัน ตำบลบางบุตร และตำบลชากบก ใช้เวลาในการฝึกอบรมจำนวน 1 วัน โดยใช้ห้องประชุมของ สวนสุภัทราแลนด์ตำบลหนองละลอกอำเภอบ้านค่ายเป็นการสถานที่ โดยเป็นการแสวงหาความร่วมมือจากประชาชน เด็กเยาวชน เจ้าหน้าที่องค์กรภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและเอกชน ให้เข้าร่วม มีส่วนร่วมในการแก้ไขอาชญากรรมในพื้นที่ของตนเอง เพื่อ
เรียนคณะกรรมการตรวจสอบและการติดตามการบริหารงานตำรวจ และผู้เข้ารับการอบรมที่เคารพรักทุกท่านครับ กับผมพันตำรวจเอกกิติพงษ์พันธ์ศรี ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านค่ายลึกซึ้งกว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจ การที่ประชาชนเข้ามาเป็นเครือข่ายในการป้องกันอาชญากรรม จะทำให้การแก้ไขปัญหาต่างๆ แก้ไขได้ถูกจุด บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเปิดการฝึกอบรมโครงการ สร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการป้องกันปราบปราม ก็ นะครับ ก็โหลดขึ้นมาได้เลยนะครับ Police I Love You นะครับ เขาก็พิมพ์เข้าโหลดขึ้นมานะครับ เอาทุกคนดึงหยิบมือถือขึ้นมาเราจะได้มีแอปเวลาเราจะแจ้งเหตุหรือจะอะไรจะประสานหรืออะไรเราสามารถเนี่ยถ่ายรูปแล้วก็ส่ง location เข้ามาในแอปได้เลย เอาตัวอย่างง่ายๆ เช่น นะครับ ให้ ชักชวนให้เราเล่นแชร์ ทาง Facebook นะครับ เล่นแชร์ทาง Facebook ถามว่าเรารู้ไหมว่า Facebook เนี่ยอะไรยังไม่เห็นหน้าเห็นตาโดนหลอกกัน นะครับ เพราะงั้น คนแปลกหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ส่งลิงก์ต่างๆมา
ยาวเลยพี่ปล่อยได้ยาวเลย
โอเค
เรียบร้อย
ดีครับ
ซ้ายหันขวาหัน
ทางขวาหันนะครับ
เป็นเลย
คนที่สามครับ
หนึ่งสอง ขอภาพนะฮะหนึ่งสอง ถ่ายนั้น
ผมครับ
เดี๋ยวขอภาพหนึงแล้วกลับที่เดิมขอภาพเดียวแล้วกลับเข้าที่ขอภาพเดียวนะครับภาพจะได้สวยๆนะครับหนึ่งสอง
ขอภาพเดียว